ครับนี่เป็นจักรยานโบราณนะครับยี่ห้อ Humber นะครับผลิตที่โรงงานราเล่นะครับที่เมืองนอตติงแฮมนะครับคันนี้อะไหล่แท้นะครับ อะไหล่เดิมเกือบทั้งคันเลยนะครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอะไหล่เดิม นะครับจานก็จานแท้นะครับจานคนแท้ นะครับ ดุมดุมล้อนะครับ Sturmey Archer หน้าหลัง นะครับ แล้วก็สเตอร์เนี่ยของ Sturmey Archer ด้วยนะครับของราเล่เลยนะครับ แล้วก็ขอบล้อนะครับเป็น อของอังกฤษเลยนะครับล้อแท้นะครับหน้าหลัง ล้อแท้หน้าหลัง นะครับขอม้าของแท้ นะครับ โลโก้นะครับของเดิม แฮนด์นอก นะครับกระดิ่งงานนอกนะครับดังดีมาก นะครับ อะไรนะครับ ให้ไปทั้งคันเลยนะครับ ให้ไปตามรูปเลยนะครับ ไฟหน้าหลังนะครับให้หมดเลยนะครับ เบาะหนังแท้งานนอกนะครับ แล้วก็ตะแกรงหลังก็ ของของนอกนะครับล้อยี่สิบแปดนะครับคันนี้ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ที่ข้อความ Facebook นะครับหรือว่า เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หก เก้า หก สาม เจ็ด เก้า สี่ เก้า นะครับศูนย์ แปด หก เก้า หก สาม เจ็ด เก้า สี่ เก้านะครับ ขาปั่นก็ของแท้ นะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ